สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุกูสุคนจ้าพบพ้อกันอีกแล้วกับฟอร่ารากินีก็สวยกันอย่างคนสั่งกะหลายจ้าพี่น้อง เวลา6 โมงเช้ากับพบพ้อกันบอนเก่าจ้าแคมของ บรรยากาศที่สวยงามที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติและแม่น้ำจ้าโอ้ยมื้อนี้น้ำลดแห้งพี่น้อง มายามมองว่าสิได้หรือบ่แต่บ่น่าสิได้เพราะว่า น้ำของลดจ้า พี่น้องแม่น้ำที่สวยงามจ้าธรรมชาติที่สวยงามเลยพี่น้อง น้ำใสดีมีเพราะว่าน้ำคลองลดลงแห้งอะไรลดลงประมาณ1 ศอกถึง2 ศอกพี่น้อง เห็นบ่จะเห็นลานหาดเพราะว่าน้ำคลองมันลดจ้า มากับเด็กๆแล้วก็น้องชายจ้าเด็กๆนี่ค่ะเด็กๆสบายดีป่าลุงลูก
สบายป่าลุง
พายของใหญ่แล้วพี่น้อง
โอ้ยน้ำส่ง
ตื่นแต่เช้าผู้อยากมานำ
น้ำส่ง
ปลาหมานอยู่บ่เนาะ พี่น้องเอ้ยกระปดป่าอยู่จ้า
สวัสดีจ้า
ติจ้า อามาคุ
อย่าลงมาลูกมันเลิก ยับอยู่เทิงโพ้นยังวะ
ปะไว้นั่นแหละให้มันลอยนั่นแหละขู่นั่นขึ้นมาเทิงพี่
อยากเอาใส่น้ำ
ขาวขาว
ใส่เห็ดยังลูก
เห็นมันลอยน้ำ
ปลามันตายไปสิลอยน้ำเป็น
โดด
ปลาตายมันสิลอยน้ำเป็น
ไปก่อนนะ
ก็ไปสืบมัน
บ่ค่อยถือหรอกพี่น้องปลามันนี่นะน้ำลด
ได้หาโตเลย
น้ำบกแห้ง
ก็พอได้ปิ้งอยู่ดอก น้ำมันลดปลาเลยไม่เยอะจ้า
อย่าลงไปเลย ไม่ได้ลงไปเลย
ดินเดวๆอยู่
นักเห็นปลาพ่อนะ
เออ
ใส่ปลาอยู่เสร็จละ
น้ำมัน จึ๊กมอง
อย่าลงมานะมันเสื้อผ้าสิเปียก
น้ำมัน
จุกเทิงมันไม่ถือเสือเปียกแล้วสิคันเพื่อจะไปขุดกับ
นั่น
สิรออีก
ไม่ใช่ลูก
ในฝา
นะเฮ้ย
นั่น
ไปเถอะ
อุ้ยมานอยู่เลยพี่น้องผู้อ้ายมานอยู่มานอยู่มานอยู่ ใส่ปลาปลาใส่ละ
มึงนี่ได้หลายตัวนี่นะ
ปลานางคบมัน
เขาเห็น
ปลานางสวบมัน ปลาใหญ่สวบ
เอาไว้ดีแหละ
เสือมันบ่พอ เอามาเขาที่เบิ่งเนี่ย
โดดออกเถอะ
ปลาจะปลามีแต่ตัวสดๆพี่น้องเอ๋ย
หาแนวใส่มันจิโดดปกนี่โดดออกปลา
ของตา ว่าใส่แม่ใส่ให้บักตาดีกว่า
กินมาครับ
เอามาสิใส่ว้าย ว้าย อย่าเอาใส่ก็ได้ให้แม่ส่ง ว้าย
ปลาบ่อ
ตัวนี้มันต่อแล้วก็ดูนะ
ปลาอะเกาะ
ใส่กรอบ
ที่ชอบแต่คอ
นี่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 อ้าวลืม
ปลาอหย่าง
ปลา
ปลาอย่างละ
อันนี้
อย่าเอามันลงไปดิ ปลาใหญ่กัด โอ้ย ปลาใหญ่กัด ปลาใหญ่
พอได้ปิ้งอยู่พี่น้องเอ้ยปลากระได ดิ้นเดียวเดียวเด็ดเด็ดเด็ดจุดจ้าดีจ้า ปลาขาว
เอาเอายกไปนี่แหละ เอาสิไปแล้วฮะ
เอาไปปลานะ
บักตาฮะแล้วค่ะ ไม่อยากใส่ก็บ่เงินไปละเอาบ่ เอาบ่ บง
ใส่ของลูกใส่ของ
ตาบงสองโต ใส่แม่ตี
พี่น้องเบิ่งฝั่งของน้ำลดลงหลายแหงขนาด น้ำรถจ้าคันน้ำรถไปเล่นแกล้งคือสิงามพี่น้องแต่เขาบ่ให้ไป เล่นอยู่แค่งามมาลูกปลามันสิออกเลยดิ เก็บเอา
จับใส่แม่
เออ
เก่งมากเก่งมาก
ไปดูเดือนต่างพอได้ปิ้งได้แจวอยู่จ้า
ใส่ที่แห่งลายบ้งนะ บ้งนะตา
ไม่รู้
ใส่เอาไปเอาแม่ตาไปว้าน มาให้ลูกจับแท้ ตีนั่น คืออย่างไรนะ
พี่น้องมองขมุนไอ้ปุ้ยแล้วพี่น้อง
ตึงแนมเตะชนะตึง
ปลากระหลายพอสมควรอยู่จ้าพี่น้องมานอยู่จ้าก็แต่ว่าต้องกลางอยู่บอนนี่ตลอดไปแล้วก็มายามมาสู่มือพี่น้องนี่ปลา
น่ะ
เพิ่นแข็งดินจะได้มองของกันหมุนไอ้ปุ้ย
จิกหรือว่าดี
พี่น้อง
บ้งนะพี่
น้ำคลองก็ใสอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ใสคือน้ำทะเลอยู่เด้นี่พี่น้องแคมท่าน้ำคลองรถมันก็สิเป็นหาดจังซี่แหละพี่น้อง แคมท่าก็บ่ค่อยเลิกออกไปจังหน่อยจังสิเลิกพี่น้องนี่เป็นหาดแคมท่าเป็นทราย
ก็จับได้
ทางได้
จับได้
เป็นพวงอีกแล้วจ้าดิปลาตัวใหญ่จ้า ได้ปลาขาวใหญ่แล้วพี่น้อง
ให้ตาแล้วพ่อไปไง
เอ
เอ ไปเลย
ที่จะหนาว
เอานี่
อย่าลงมาอย่างว่าท่า
บอกไว้ท่าเก็บอยู่ท่า
นั่น
พี่น้อง พอปลดแม่ลูกเก็บ
แม่กูเห็นมันตูเต้น ไปไง
คนละขู่คนละของจ้าแบ่ง พี่น้องหยาบมองเสร็จแล้วจ้าก็ได้ปลาหลายอยู่จ้าได้หลายพอสมควรอยู่จ้าหลายซ้ำเมื่อวานแหละจ้าพี่น้อง นี่จ้า พอได้เห็ดปลาแดกพอได้ปิ้งพอได้แจวอยู่จ้าเดี๋ยวเราจะไปหาขุดจิหล่อต่อสิได้หรือไม่ได้เราไปรุ่นน้ำกัน พี่น้องกำลังขุดจิหล่ออยู่จ้านี่ กำลังแม่นี่ตัวเป้งๆเลยพี่น้องก้นโตๆเลยจ้านี่จ้า
มาใส่ลูกบอกละ
เอาลง
ยังยายมันครบปะละ
โคม
เนี่ยไปแล้วเนาะเห็นดิ เห็นดิ ดี
อยากไปจับนะมึงเด้อกูยาย
ครบได้ละ ยังยายมันครบฉันบ่
เจ้าดี
เนียม
มันบ่ครบดอก
ๆนักเนีย
มันก็เหนียม ใส่มือแล้วมันสิครบกระจับขามันเอาแต่ว่าจับก้นมันเอาแต่ว่า
ยังมองเสียที่ถือนะ
เอามากกขุดจุดๆๆขุดจะดิจังหวัดเชิดเจอ
นี่นั่น
อ้ายของความนั่นละ
สิคุดอยู่
งูจิบโป่มันน่ะหลายพี่น้องพอมันอยู่ติดๆกันแล้วก็สวหาว่าฝนมันตก บ่เห็นไข่มัน
ควายมัน
นะหูมันสิติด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 กันเลยพี่น้อง
หนัก
คันยามมันไข่ยามลงนามันสิแบบซ่อนกันหูละสองโตสามโตแห่งคุดม่วน
เดี๋ยว เดี๋ยวหู
แม่นหูมันเบิดอะไรนะ กำลังกลนตดเอาไปคุบเอาไหมล่ะ
ตัวนั้นเสียเขาไป เอาละ
มันนึ่งเข่าเลยพ่อนะ
เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่หูมันสิซ่อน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 หูมันสิใกล้ๆกัน แล้วก็ขุดมันก็สิ สิแหละพี่น้องขุดบ่ยากดอกแคมของพี่น้องจิโปม
เอาใส่ในนี่มันจะไป
เอาไปเลย
หูสิติดๆกันเลย
ยามออกตีเสียมถือ
ยามมันไข่แห่งม่วนพี่น้องเอ้ยยามมันไข่มันซ่อนสองซ่อนสามมาขุดนะ ในมือเป็นทันได้ร้อย ลงพี่น้องสวบไปสวบไปหูมันก็สิสีลาบหูมันก็สิติดติดติดกันหั่นเด้สี่หูหาหูก็ขุดไปเรื่อยๆมันก็สิหลายพี่น้อง
ตัวน้อยได้จริง
ตัวน้อยติละเด้ๆเอาไหมละ ขุดไปเรื่อยๆไปสิละพี่น้องอ่ะเอาสิจับก็จับเอา
เอาไปเลยจับนะ
มันสิครบมือ <laughs> สู้ๆอยากญาติกระจัดว่ามันดีดมือน่ะเจ็บได หน้ามันดีดนะ
เห็ดมือก็ครบน้ำแล้ว
ย่านเด้ๆมาแล้วพี่น้องเห็นบ่
แล้ว น่า
นี่พี่น้องจะกดต้น ขุดสวดสวดสวดเอารถพี่น้องสวดไปเรื่อยๆหูมันอยู่สัดๆอ่ะเอาไหมลูก
เอาลงมาแล้ว
<laughs> จีรอเต้นนี่
นะคอยใส่เด้อ
ก็ของเดียวก็ใส่น้ำกัดแต่
ใส่น้ำกันลูกใส่น้ำกัน
เอามาเล่น
ว่า ใส่เสียหลายเห็นใจ บ่ เดี๋ยวมันจะออกมา
ที่ โอ้
เดี๋ยวจะออกมาแล้วเด้
โอ้มากกว่าหนึ่ง
คุบคุบคุบ คุบเออ อ๋อ
กูได้
เลยฮะเลยงานกันงานกัน
กูได้ พ่อซับเมื่อกี้นะ
ขุดสวบไปสิเรื่อยๆแหละพี่น้อง
อี
มันลายหูมันลายจีหล่อ จีหล่อของนะ ม่วนคือยังยามขุดให้น้องเห็นบ่นี่แต่หูจีหล่อ บางบ้านเขาเอิ้นจิโปมเนาะบ้านเขาก็เอิ้นจีหล่อดินก็ขี้ดินทรายพี่น้องมันขุดบ่ได้ยากมันสวบไปโลด
ฮะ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 
นักร้องใต้ดิน
ฮันนี่
เอาไหม
อะไรไหมลูก
งากู
เดี๋ยวนี้กัน
ที บอกให้มันฟังไหม
เอ็ดเดนติ เฮ้ย ว่า เอ็ดเดนติ มันชีก็เดือนวาย
อย่าไปลูกอย่าไป
พี่น้อง
นี่ว่ามันออกนะ
พี่น้องมันกำลังสิออกแล้วเบิ่ง หูมันสิติดๆกันแล้วก็ขุดสวบไปเรื่อยๆก็สิเจอหูไปเรื่อยแล้วก็ไอ้
เอาจับเอาทำไม
มาไหม
ก็สิเจอตัวมันต้องก้นโต้นๆเด้
เอานี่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 
เห็นแต่หัวบักน้อยนี่แหละ สุปญามันครบประตู
จับจับ
เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่หูมันหูสิติดๆติดๆติดกันเลย
กูบัดนี่นะ เฮาวันนี้นะพ่อ
ขุดบ่ยากดอกเด้
เรียกว่าบนมั่ว
พี่น้อง
นี่นะฮะ
หูสวย ขุดไปเรื่อยๆจ้าก็สิได้ไปเรื่อยๆพี่น้องเด้ๆๆ
เอา ตีได้เห็ดลายเลย
บ่ได้เฮ็ดได้
ตี
บ่
เอา
ยุงอะ
ตัวใหญ่เวลาเบิ่งดู
อ้าว
มาเบิ่งตัวใหญ่อยู่บ่โอ้ก้นต้น
มึงนั่น
ขุบก็บ่ได้เอาได้อยู่บ่ใส่ลามาเบิ่งดูตัวก้นมันต้นอยู่ยืนให้แม่เบิ่งดู ใส่ พี่น้องนี่ก้นกำลังต้น
<laughs>
ย่อลูก
ก้นกำลังต้นซอสิมันพี่น้องเอ้ยใส่ของ
ย่อย่อ
เฮาวันนี้บ่พ่อ
เฮาก็สิสวะไปสิเรื่อยๆพี่น้องสวะไปตามขี้ดินนี่เห็นบ่
ตามกู
มันก็สิเจอหูมันติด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 กันเลยครับบ่ต้องไปหาย่างหาขุดเทื่อละหูเทื่อละใดบ่พี่น้อง
ก่อน กูห้องบ่ได้เอา
สวะไปจังซี่แหละ
เลยเอาโถ
ก็สิเจอฮูมาแล้วก็ขุดแต่ก็บ่ได้เลิกดอกพี่น้องดินก็ดินทราย
อ้าวขี้กระเดือน พ่อมันไปเอาขี้กระเดือนมาตึกเบ็ด
เอาตึกเป็นบ่เบ็ดนั่นล่ะ
ตึกเป็นเลยพ่อนะ
บักหลาตึกเป็นบ่ซะ
ก็ตึกไล่ว่ะ
บ่ใส่เบ็ดกบบ่ขี้กระเดือน
ให้เบ็ดกระเดือน
พี่น้อง เอา
ขี้แตก
พี่น้อง มีแต่ก้นต้นๆโอ้ยจิโปมพี่น้องไปตะกินก็ดอก ขุดก็บ่ได้ขุดไกลหรอกขุดแบบว่า นี่แหละขุดสวะไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆพี่น้องมันก็สิเจอฮู้ไปเรื่อยๆดินก็ดินทรายขุดม่วนคือหยังนี้
ยอมยอมบ่ยิงถึง
อยู่ป่าแห่งฮู้ล่ะนี่ล่ะจ้าคือวิธีการขุดจิโปมแคมของจ้ะพี่น้อง
บังลามาถามพี่ลูกอะไร
โปมแคมของ
ยับขึ้นมาพี่เด้อ จับมาเด้อ
ไผ่
ว่าแล้ว
นี่เด้ขุดจิโปมแคมของไปสิล่ะพี่น้อง
เอานี่
ขุดไปเรื่อยๆก็เจอฮู้ไปเรื่อยก็ขุดไปเรื่อยๆจ้าก็ได้หลายเติบอยู่จ้าสับไปขัวไปเนี่ยขัวมันมีแต่ก้นต้นๆ ใหญ่ไว้อีหลีเนาะ
เดี๋ยว
สุดหูแล้ว
เอา
จะเอาไปละ ใส่ มาเบิ่งดูตัวใหญ่อยู่บ่
จับไป
มาเบิ่งดูตัวใหญ่อยู่บ่
ยุงได้ จับได้ไหม บ่ครบดอก
ได้อยู่บ่ ใส่ ตัวใหญ่ส่ำใด ใส่ หันก้นมันมาดู พี่น้องจิโปม กำลังพอดีกิน ก้นโตๆพี่น้อง ใส่คอก พี่น้องขุดไปแบบนี้แหละ เอ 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 มือกรวยเป แม่นี่สิเพลงกล่อม
ไปเอามา
จับเลย
โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมาจะร้องไห้จะงอแงใส่ของแล้วลูก
จับเองหมดละ
เวียนพี่บ้านปกปักดูแล แม่ให้อยู่สบาย น้องวิธีการขุดจีรอขุดจีโปมก็จะซี่แหละพี่น้องขุดไปเรื่อยหูมันก็หลายซ้อนๆกันอยู่จ้า
ปอง
ได้หลายเติบแล้วจ้า มันคือจีโปรม จีรอภาษาบ้านข่อยเอิ้นจีรอบางบ้านกะเอิ้นจีโปมบางบ้านก็เอิ้นจีนายมันก็แล้วแต่คนเอิ้นเนาะไอ้เด้ๆหูมัน
ลาไป ลาพูดพูด
ให้พ่อ
บ่ได้เลิกเลยพี่น้อง
ปล่อยเอฟ
มาได้ไหมล่ะ
โอ้น้อยพูด พี่ข้างพี่
ผี อยู่บอนพ่อมันขุดพี่ สายเห็นบ่
ไปได้ไหมจับให้
สวะไปเรื่อยๆก็ได้ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
อยู่ฐานหันและ
พี่น้องได้หลายเติบแล้วพี่น้องหันเด้ ได้หลายเติบอ้าเต็ดออกไปแล้ว กูไอติ พี่น้องก้นต้นๆกำลังมันกำลังเป็นตาแซ่บนี่พี่น้อง จีโปมจีรอนั่นเองพี่น้องก้นต้นๆนี่ กำลังเป็นตาแซ่บเป็นตานัวจ้าเอาไปขั่วมันพี่น้อง หาขุดจีโปมน้ำกันนะจ้าเมื่อนี้ก็หาทั้งปลาหาทั้งจีรอหาของกินใหม่ๆเนี่ยกินแต่ปลาหลายกระเบื่อพี่น้องเอาจีรอไปขั่วมันจ้าคือสิแซ่บสิหยัง ขั่วจีรอจ้าเอาเถอะลูก
เอามาของนันตี บ่ได้
ฮะ
เป็นคนใดบ่ได้เดี๋ยววะ เฮานะ
เมื่อนี้ก็ได้ของกินสองอย่างจ้ะพี่น้อง ได้ปลาแล้วเป็นจิโปมต่อจ้าเราต้องหาหลายๆอย่างพี่น้องกินแต่ปลาหลายกระเบื่อก็มาหากุจิรอจ้าเสียมก็มีอันดีเด้
อ้วน
ไปก่อนเด้อ
ตาเก็บจิรอไปลูก
บ่แล้วสิเฮ็ดปักกะลู
เออไม่สอเด้อเด้อ
เสียพี่น้อง
อย่างเงี้ยว่าจะปะ
ดินนะดำๆนะปลูกอย่างก็งามนะพี่น้องดินแคมคลองนี่ อย่างเขาปลูกมันปลูกอย่างเขาเน็บไว้ซื่อๆก็งามปลูกข้าวโพดก็ปลูกไว้ซื่อๆก็งามบ่ต้องแบบว่าบ่ต้องรดน้ำบ่ต้องอีหยังพี่น้องถึงสิปลูกงามแล้งก็สร้างปลูกเน็บไว้ซื่อๆดินมันสิซุ่มตลอด แล้วก็เป็นดินดำพร้อม
ที่ดินถูกปลา
เลิกแต่
คือเลิกเทฮูนี่เหรอ
เพราะขี้ดินนะ เพราะขี้ดิน
ว่าคือลงเลิกเทฮูนี่เหรอ
ให้ขี้ดินแม่
ดินอีหยัง ดินมันถึกหยังล่ะ
อ้วนนะ ชมจังเลย
แม่มัน กูได้กินลูก งูน้อยเนื้อใจเลย แม่มันคบคอก็ได้หรือมันตอด
กำลังขุดจิโปมอยู่พี่น้องขุดจิรออยู่จ้า
จิโป
เขาเอิ้นหยังล่ะ
โปโป โป
แล้วจ้าวิธีการขุดเพราะว่าฝนตกใส่ข่อยมันก็สิบ่มีแต่เฮาก็ สวดๆไปตามดินก็สิพ้อฮู้มันเองจ้า กำลังเป็นตาแซ่บพี่น้องกำลังก้นต้น คือจีโปรมพี่น้อง มีแต่ก้นต้นๆพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิมัน
เพราะอยาก
มื้อหน้ามาขุดได้หลายคนจังได้หลาย ส่วนแตงมา แตงจัด คนละเสียมไปเลยจ้า สักสี่ห้าเสียม จะได้เป็นของพี่น้อง ไปขั่วกินแซ่บๆ อันนี้คือรอยที่เราขุดจ้ะพี่น้อง รอยเราขุดจ้ะ เราสิขุดปลูกมันเหรอคะ นี่จ้ะ มือไกวเป กำลังสิเมือละพี่น้องเอ้ย ได้ปูได้ปลาไปกินละ กำลังสิเมือจ้า ได้ของกับแกล้มเพิ่มก็คือจีหล่อจ้าพี่น้อง เนี่ยธรรมชาติจ้า เมื่อวานก็เป็นเบิร์ธเดย์เพื่อนสาวบรากากีจ้า พี่น้อง นางก็ไปบ่ได้ บ้านนางล็อกดาวน์เข้มงวดเนาะ ก็สิมีทหารยามทุกทางออกค่ะ เฮาก็อยู่ในกฎระเบียบของบ้านเมืองจ้า คันไปขอหนังสือเพิ่นไป เพิ่นก็บอกว่าต้องมีเหตุผลที่ชัดเจน ต้องแบบว่า คือแบบว่า ต้องมีเหตุจำเป็นจริงๆ ถึงจะไปออกไปบ้านอื่นได้อะนะพี่น้อง จั่งสิเฮ็ดหนังสือให้ นางก็เลยไปบ่ได้จ้า แต่นางก็เป็นคนเป็นแอดมินไลฟ์สดจ้า พวกเพิ่นก็พากันไลฟ์สด เฮาก็เป็นแอดมินให้ เฮาก็ส่งมาลัยน้ำใจไปผูกแขนให้เพื่อนจ้า ส่งทางออนไลน์ ผูกแขนทางออนไลน์พี่น้อง <laughs> เพราะว่าประเพณีลาวคันมีวันเกิดเขาเจ้าสิผูกแขนหั้นนะ บ่ได้ให้เป็นของขวัญอีหยังคือทางไทย บ่ผู้ใดอยากให้ของขวัญก็ให้ได้คือกัน แต่ว่าเป็นประเพณีแล้วจั่งซี้ เวลาเขาจัดวันเกิดก็สิเป็นผ้ายผูกแขนจ้า ก็สิเป็นผ้ายผูกแขน การผูกแขนก็ต้องใส่ธนบัตรเนาะ ต้องใส่เงิน บ่ใส่เงินก็บ่คือแล้วเนาะ ผูกแขน แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ก็ต้องใส่เงินจ้า นางก็ผูกแขนทางออนไลน์จ้า เมื่อวาน ผูกแขนให้เพื่อนสาวพี่น้อง เวลามีวันกงวันเกิดเขาก็ผูกแขนทางพี่ พี่น้องบ่ได้ให้ของขวัญดอก แต่บางคนก็ให้ของขวัญคือกัน บ่ได้โทรไปถามยอดเนาะ อำมรากากีนี่ยอดผูกแขนเท่าใดเฮ้ย เอาไว้ซื้อเบียร์สู่กินเด้อ <laughs> พี่น้อง นางกำลังสิเมือ นี่มีแต่โขดหินในทางเมือ เดี๋ยวเขาเจ้ามาระเบิดหินไปเฮ็ดเขื่อนพี่น้อง ระเบิดหินไปเป็นกันเจื่อนกันหยังหั้นนะ คือสิแล้วเวียกพุ้นแหละ คือบ่เห็นแล้วผู้บ่าวค่ะ ว่าสิมาแซวผู้บ่าวแถวนี้อยู่ โอ้ย ไปไสเบิดเนาะ บ่มีซ้ำ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตามนะจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คนเฮามันก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง ว่าสิผิดพลาดทั้งเทคนิค ผิดพลาดทั้งการถ่ายคลิป ผิดพลาดทั้งการตัดต่อคลิป แล้วก็ผิดพลาดทั้งคำเว้าคำจาพี่น้อง บางทีบุคลิกคำพูดคำจาแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ บางคนก็เคยฟังคำเว้าคำจาที่ธรรมดาเรียบร้อย บางคนคำเว้าคำจาที่เสียงดัง มันก็บ่คือกัน บางคนเนาะพี่น้อง ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็ฮักกันคือเก่าหั่นล่ะจ้า ขอบคุณ FC ขอบคุณกำลังใจทั้งหลายจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า ว่าสิเป็นไอ้กอบจากเกาหลี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ คุณลุงจาก กทม. จ้า คุณลุงจาก กทม. ฝากเงินมาให้หลานน้อยสองคน แล้วก็ให้พอลล่านำจ้า พอได้กิน พอได้ใช้ค่าขนมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นนั่นบ่มีหลานบ่ เห็นเพิ่นว่า เห็นตัวน้อยสองคนเลยฮัก ก็เลยส่งเงินค่าขนมมาให้ ก็ขอบใจหลายๆ เด้อคุณลุงจาก กทม. ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองจ้า